วันนี้มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์แล้วก็บูชาโชคครับ วันนี้นะ สะเดาะเคราะห์บูชาโชคต้องทำอยู่ที่นาจะขลังที่สุด เพราะมีผีเยอะมีนาคมีอะไรเยอะครับ อันนี้คือพิธ
เสียงออกเราสากยังีคือกันเดี๋ยวใส่โทรศัพท์เรา
พิธีสะเดาะเคราะห์
มาที่ใจ
เสริมโชคชะตาครับเอ่อเสริมดวงโชคชะตา
เดี๋ยว จ่ายเฮ็ดเบิ่งก่อน
เดี๋ยวบังถามเพิ่นเบิ่งว่ามันแม่น
อืมพอเบิ่งกันน่ะเฮ็ดหาสุวัสดิ์บริการนั่นน่ะของเขา
ก็ถ่ายรูปก็ได้
อิหยังมันเหมาะแต่ว่าเฮาได้มาอยู่นี่เราก็เลยอยู่นี่
ขอดูเข็มทิศ
บ่อน
แต่ว่าสถานที่อาจจะไม่
ปัจจุบันบ่ศักดิ์สิทธิ์คืออยู่ทงเด้
เอา
สะดวกเท่าไหร่ค่ะ ก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย
ใต้กับหัว เชียงใหม่
สถานที่เอ่อ
อยู่ทงศักดิ์สิทธิ์กว่า
เอาใกล้ๆอะเนาะ
เออมันก็มาใต้ก็ได้นานละเออเอาไทยมันมันจะเป็นตะเบิ่งก็กันเออเออนั่นอันนี้หลวงพ่อโอ้งามเลยบาด
เหนือทางนี้อันนี้เหนือ เหนือทางนี้เลย
โอ้ยบ่บอกผมอ่อนนั่นว่าของแท้ผมนะผมเกิดของแท้อยู่ได้พ่อแต่ว่าผมบ่มีอาจารย์
อืม
ตรงก็ได้ตัวนี้
ซื้อไปนี่เออ
เออนี่แต่เป็นบอกซื้อก็กลามนี่ละเออ
เออ เออนั่นล่ะ
นี่นี่อันนี้อันนี้ออก
พอถึงที่อาจารย์ที่เขาเป็นทิศเหนือ
ออกเสียงไต่ได้นี่
อันบอกเออ
อุดรอีสานบูร
นี่
เออ
พา
จับจับทิศ
นี่นี่แต่
เออ
ถูกต้องแล้ว
เป็นออกแต่เป็นออกไปพุ่น
อืม เจ้
นี่ของแท้เลยได้
ไปเลย
อืมเออเออเอาเออเออ
นี่ อ่าออกไปพุ่น
แล้วแล้วคนจะให้นั่งไปทางไหน
เข็มทิศมันจะบอกที่เสียงเสียงหน่อยนึง
อ่าพ่อพาม
นี่นี่ออก
เออคืออาจจะนั่น
อยากให้นั่งไปไสก็ให้ให้พ่อพามบอก
เขากับเขาไปเฉียงเฉียงอย่างน้อยนึง
นี่อันนี้เสียง
เออหนึ่งเฉียงจังเลย
เสียงก็อยู่ท่านี่เลยเสียง
อืมอืม
เออก็จับเบิ่งว่าเพิ่นสิให้เฮานั่งอยู่
อุดรอีสาน บูรพา
ไอ้
ตรงไหน
เออเออเขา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 มาอยู่ในนี่ได้เบิด
เขาเขาก็นั่งนี่เลย
ใครเข้า
แต่
เออ
ก็ได้
ว่าก็ต้องเออเออเออ
คือนั่งอย่างก็ได้
มันจะได้โชคได้ลาภ
เฮ็ดใจก็ได้
พี่นั่งนี่ก็ได้พี่
บูชาโชค
เออเออบาดนี้แม่แม่อ้อยสินั่งใส่แม่อ้อยนั่น
นั่งนี่ได้บ่จ้ะนั่ง
ได้เบิดเออ
ได้เขาไปจากสายสิญจน์อยู่ในสายสิญจน์มัน
เออเออเ
นั่นสนุกมี
ก็ได้
พราะว่าเออ
รูปแล้วสนุกมีรูปเลย
ไป
นั่นเสียแม่ปล่อยไอ้ลานนี่
ช้างมาวัวควาย
ผู้บึกเบือนคือปล่อยหมูสองตัวสัตว์สี่เท่าอืมบาดนี้ทีมงานนั่นที่เขามานี่พ่อจะปล่อยเป็ดปล่อยไก่
อืม
อืม
อืมสัตว์สองเท่าไปน้ำ
ไปนั่งเก้าอี้เดี๋ยวพี่ผักให้ก็ได้
อืม
ครับใช่พี่
เออได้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 
เอาเรื่องโอ้ว่าว่ามันเฮ็ดผู้เดียวว่ามันเขาพระพิธีผู้เดียว
บอก
อืม
เขา
เอ้ขาดนั่น
จ้าจ้า
ขาดน้ำวิดไฟขาดน้ำ
ไม่ใช่ ขันน้ำมันไม่นั่ง
อืม เออแล้วก็เอานั่นยอดย่อมกับยอดคูณมาเออวิดไฟบัตรชุดท้ายเลยเออ
เดี๋ยวเราตั้งกล้องให้เห็นแต่พ่อพราหมณ์เพิ่นก็ได้พี่
บ่บ่บ่มีเด้
ตัวนี้ละเออเออ
หาหาเบิ่งยากเด้อ
เออคือคือไปว่าเอาเกินนี่บ่ได้
ของแท้
อืม
เนี่ยค่ายแค่นเออคันเนี่ยค่ายค่ายทำพิธี
ใช่ อืม
อืมห้ามห้ามเอาเลยเนี่ยเออ
ยังไง เอาบัง ไปนั่งหวนมา
เออนั่นละนี่เงินห้างนั่นเงินหู้
เอาสูงไปมันจะน่าเกลียดนะครับ
หนึ่งสตางค์
อืมมันออกกล้องมันน่าเกลียด
เออเออ
ก็บ่ขึ้นไปนั่งทั้งพุ่นก็ได้สองคนนั่งทั้งพุ่น
เออเออเออคือนั่งพี่ได้ได้ลูกเออ
นั่งทั้งพุ่นก็ได้เออ
เพิ่นอยู่แต่ก็ได้อยู่
มามาไงมาเออ
พี่ก็นั่งนี่นะ
โอ้
อันนั้นเปิดบ่เที่ยงก็ได้เขียงมาจังน้อยก็ได้
เออเออยังก็ได้เออนั่นละเออจำเออจำนั่นได้มาไปไงมาตัวนั้นเออโอ้
เออเขียงจังก็ได้นะ ได้ได้ เดี๋ยวหาแนวมัดก่อน
แล้วจะบอก
นี่
จิตใจเบิกบานลอย
อีก นาทีหนึ่ง
ครับ
นั่น
โอ้ มีเลิกความ
เออมี
อื
หันข้างใส่บักหันข้างใส่
เรื่อง
ม
บักอันนั้นเนาะ
เออเออ
นี่ไร
ฮะ
หันเฉียงสิมันหันข้างฉันพอดีเนาะ
เออนั่นละมันถือทางแล้ว เอ้า มันได้เลิกได้ย่ามพอดีแล้วเด้
ใส่ผ้าได้อยู่เนาะ
เออได้ได้ได้บ่เป็นหยัง พ่อก็เลยสิทำพิธีให้ลานี่ไหมพ่อก็ว่าเฮ็ด เรียนจากพ่อก็จากครู่เด้
ครับพ่อ
เออพ่อก็อยากให้ปงค่ายพอซะให้มันแล้วหาบ่ได้มาระวัง
อันนี้
ระวังหู้กับห้างบักลาให้เรียกเอาอันเดียวเสี่ยวหยังใส่เสี่ยวหู้หรือเอาห้างใส่
เอาห้างใส่
เอาห้างก็เอามาเขาดี โบ้หนักหน่วงเลย ดูไปจะที่รู้เลย หนักเนี่ย
อืม
อืมผู้แม่ผู้แม่มาหยิบใจจ้ะ
รวมเป็นของที่
เออเออโอ้ลูกชายหยิบปั๊บบาดเดียวเลย <laughs> อ้าวโอ้ผงผู้ผงขั้นเรียบร้อยเบิดส่วนแนวว่าไงปิดพัดลมจ้ะไต่เทียน
ของหนักของแน่นนี่แหละ
สมัยสิบ่ฮ้อนบ่
อดเอาบึดเดียว
บ่ฮ้อนครับ
แต่ทางสิฮ้อนบ่
บ่บ่หมายความว่า
บรรยากาศดีอยู่
บอก เออพี่
ปิดซะจะได้เปิดเทียนเปิดหยัง
คันได้ไปทุ่งนาแม่ใหญ่
พ่อใหญ่นี่ก็เข้ามานี่เด้ออัน
พู้นแฮ่ง
ห้ามเทียนมอดได้บ่
คักแฮ่ง
มันบ่มอดดอกบ่เป็นหยัง
เจ้ จุดเทียนตัวนี้พอ
อย่าง
เอาติเอาของห่างกันจักหน่อย
อย่าอย่าอย่าขวมอย่าขวมเอามาพี่
เออเออเออ
แหน่จัก
เออ
มันอันนั้น
เออนะ
จักหน่อย
เออจุดเออเอาจุดให้พออืม
เอานั่งรถลูกนั่งเลยนั่งเลยพอบ่นั่งเลย
โอ้
พวกโตแล้วเพราะว่าสิได้คุ้มครองเบิ่งซิไปไสก็สิได้อยู่ดีไม่แห้ง
เออ พอว่า ถ้าถ้าฮ้อนี่จบพิธี
นำกัน หายเคราะห์หายโศกนำกัน
คือกันการเทียนบ่มอดบ่มีสะดุด อืมจังว่าเพราะอย่างนี้รักษานำเนี่ย
เขาสิเบิ่งให้ดอก
เจ้
บ่เป็นหยังติดแล้วลูก
ได้ไปบ้านเอออ่ะอ่ะติด
ติดแล้ว
เอากราบอยู่คนเด้เฮ็ดยากเด้เด้ เฮ็ดสองมือพุ่นเด้กราบสามเที่ย
อันนี้อันนี้ก็ว่าจั่งซี้บ่จ้ะมัน
เออ
ไปสั่นละ
สิบ่ไหลอันนี้ลงมา
เออเออเออ เดี๋ยวมันมันถอดขึ้นมาได้อยู่มันยาวอ๋ออืม
กราบธรรมดาอยู่
เอาแต่โอนถือ
นี่คือพิธีนับถือ
เอา
พอดีละ
เอาไปหาแม่พุ่น
เปิดกราบถือพอดี
ไฟเส้นน่ะ
กราบถือกราบพิษ
ไฟไฟไฟเส้นไปเอาเอาเดี๋ยวไปให้แม่จับกำอีกเอาเอาไป
กราบพิษพุทธเจ้าพอดี
แล้วเกี่ยวมาหาไอ้ลานอีก เกี่ยวมาหาไอ้ลานนี่อีกเออมิตรลาตะค่ำตะนางเดี๋ยวบาทเนี่ย อืมนั่นแม่จับถึงบ่ล่ะ
จับเทิงจ้ะ
<coughs>
เดี๋ยวนั่งอยู่ในตัวเถอะ
เอามานี่ก็ได้
นั่งสั้นเขาลงเลย
โอ้มาได้คักเจ้
อันนี้ก็ได้แม่
ได้จากเจ็ด
ออกออกมามันดูดูดูดีบ่เนี่ยเพราะว่าแม่นั่งข้างล่างบ่ลูกใช่
อื ม <coughs>
แม่นั่งนู่นก็ได้ให้พี่เอมานั่งนี่ก็ได้
อ๋อแม่นบ่
ข้างแม่ แต่แม่นั่งนั่นน่ะเหมาะแล้ว
เอาใส่ก็ได้เลยเออเออเออมันมันยังหน่อยเด้พอเฮ็ดเทละเจ้ากว่าคน
แม่เป็นผู้หญิงแม่ผู้หญิง
จะพี่เองหน่อยหนึ่ง
อืมดีเนาะ
ฮะ
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าคนถือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบพุทธเจ้า สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปาโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ปริตวานเมตังสเมตาภทันตาอาลิขิตาปริตาผลิตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิลิสิขลตเตจันตลิเควิมานิทีเปลตเทจะคาเมจรุวนาคาหาเนเชหาวัดภูมิเจเตภูมาจายันตุเทวาสลธาลวิสเมยันกขันทันพนาคาติทันตาสันติเก ยานมุนีลจนังสาทโอเมสุนันตุธัมมสาวนกโลยัมปทันตาธัมมสาวนกโลยัมปทันตา ธัมมสาวนกโลยัมปทันตาสุนันตุโพเตเยเทวาสังฆาสัมมาคตาดูลาเทพดาเจ้าทั้งหลายฝูงใดได้ถือถือผู้มัดว่าร่ามพุ่มศาสนาพุ่มผู้ฝาป่าใหม่จงลงมาเยี่ยมปอขอค่อยแก่ลูกผู้ขาหลานผู้ขา อ่านชื่ออย่าของ
นายชุติเดช จิตดลวรโชติ
อ่านไปเบิดเลย
นายชุติเดช สาคอนขัน นายรัฐพันธ์ ศาสตร์จันดี
เมื่อนี้ฮอดมือสันวันนี้แม่นวันดีของลูกเต้า ทั้งแม่นางอ้อยบ่
นาย ปัตมพรสาคอนขัน
นางอ้อยเอ่อ นางอ้อย สาครขันปฐมพรสาครขัน
ไอ้นั่นรายงานตัวเลย
วรวุฒิ สุธามาศครับ
ป่าพัดพงศ์สุริเยค่ะ
เออ ห้าคนกะแมนสี่คนกะแมนหกคนกะแมนเมื่อนี้ให้ลงมาเยี่ยมคอข้อแจโลกผู้ขาเดี๋ยวนี้ สิบห้าองคุลิมานผู้ขาที่เรียกออกนี่ เรียกเขามาอยู่นี่เชียงรับประทานอาหารที่พ่อมันทุกอันทุกสิ่ง ท่านผู้ใดมีและซื้อค่อยเข้ามาอ่ะที่เซินเพิ่นมา อมฟอกมาหาฟอกมื้อนี้กูจะฟอกเคาะหลวงนี่ออกให้หนีถึงร้อยเด้อมื้อนี้กูจะฟอกเคาะน้อยออกให้หนีถึงพันผีสำคัญที่มันเคยมาอยู่กูจะฟอกออกหนีจากมื้อนี้สามันนี่วันนี้ ผีอยู่ผาตัวมันเคยมาค่อยกูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ ผีอยู่ดอยตัวมันเคยมาปั๊มกูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ผีอยู่ถ้ำตัวมันเคยมาเลี้ยวกูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ ผีอยู่เหวตัวมันเคยมาต้องกูก็จะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ ผีอยู่หนองตัวมันเคยมากวนกูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ผีลักล้านและผีสมอยกูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ผีกองก้อยผีเป่าผีโพ่งกูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ผีตายหงอยู่ในดงดอยป่ากูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ผีปูผียาอยู่บ้านน้ำข้นกูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ผีหัวมนอยู่น้ำไหเหล่ากูก็จะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ผีผู้เฒ่าอยู่เฮียนน้ำข้นกูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้อ่ายังติยังไผ ยังผีตาเบียนมึงเวียนเขามาไกลเห็นคนไข่มึงเห็นเขามาเฟียที่เออกูจะฟอกออกหนีเสียมื้อนี้วันนี้ ให้สุเมียกินเขาน้ำเจ้าสูผลเด้อให้สุเมียกินเขาอยู่เล่าน้ำลูกน้ำเมียสูผลเด้อ สูมาเฟียสูตายเด้อมื้อนี้เงาบักแหลมกับทั้งแสงจุ่มพ้นทั้งตะตะบองขวนท้องกูสิฟาดเอาให้หัวสูขาดตกกิ่งลงดินพุ่นเด้อ งามสวยด้วยเพิ่นแม่นหมักพริกหน่วยงามสวยรวยแม่นกล้วยสนีอ่อง ของกินดีแม่นเข้าใบน้ำบ่อยใส่เพิ่นไปพ่อใหญ่ น้ำอ้อยนั่นให้เพิ่นไปของกินดีแม่นเขาใบน้ำอ้อย
ที่ใช้ไว้
หวานแซ่บจ้อยเกียก้อนกระหากมีข้าวเหนียว
เขาแตกไหม
อันนี้อยู่นำนำกันนี่ล่ะ
ดีสีงามบ่เศร้า
เออน้ำเพิ่น
ข้าวสารเจ้าข้าวเปียกข้าวสารของต้องการเพิ่นแม่นข้าวตอกแตกอืมเอา
เอาปาดใส่ได้ ได้ปาดใส่แล้วเนาะพ่อ
ได้แล้วใส่แล้ว
เอาให้เพิ่นเบิดแล้วข้าวตอกแตกก็ได้แล้ว
ปาดใส่แล้วเบิดแล้ว
หลายแผนกข้าวดำข้าวแดงของเพิ่นแพงมันเทียนก็ยังไต่ทั้งดอกไม้ปูนพร้อมมาคู่บุหรี่
น้ำอ้อยก็ได้แล้ว
มากีบผู้พัน หมูสำคัญสองตัวสิให้เอาปากกาหมูให้เพิ่นซะเอาลูกนี่ เป็ดและไก่คู่นึงกูจะถวยไอ้ลาวไอ้ลาวพี่ไอ้นั่นเอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อน ผู้แม่สร้างแล้วคุ้ยกูจะถวยงัวบักเฒ่าแม่เอามาเบิดเลยทั้งสร้างทั้งงัวทั้งคุ้ยให้เพิ่นเบิดซะ
อ๋อได้เบิดซุอย่างซุแนวแล้วอ๋อ
สัตว์ที่เออได้เบิด
อืม
เออ สร้างแล้วคุ้ยกูจะถวยงัวบักเฒ่าให้สู้ได้ขี้เข่าพุ่นเด้อได้ดงผ้าเจ้าของหลงให้งัวผ้าเข่าป่าให้สู้เข่าดงใหญ่เสเพพุ่นเด้อดงก้นกลัวมืนสวนสันสันสูยาดันเที่ยวมาหาคนสูยาวนขึ้นมาของเก่ากูฟอกแล้วให้สูเจ้าออกหนีไปเดินทับพงไพ่หูต้องทำกูที่ฟอกออกหนีเสียเมื่อนี้วันนี้เดินทางน้ำหูต้องนั่งกูก็ที่ฟอกออกหนีเสียเมื่อนี้วันนี้ เคาะเมื่อเคาะวันเคาะเดือนเคาะปีไป ให้สูไปทาอยู่ทางพุ่นเดินทางแต่เป็นตกนกเขานอนขอนเขาเขียวน้ำเขาเขียว
ไปไปเอาวัน
ผีเลี้ยวมาตาผีแตกผู้ใดมีและซื้อให้ไปทาอยู่พุ่น <coughs> อมเคาะมาหาเคาะ เคาะไก่พันอยากได้ขนเคาะคนพันอยากได้เนี่ย ไข่เหี้ยข้าชิ่งกูแก้กูสา เคาะทุกยากให้บ่มีสังกูแก้กูสาเคาะทั้งหลังเพิ่นอ้อมขาเคาะทั้งงาเพิ่นอ้อมฟันกูแก้กูสา เคาะทุกยากไข่บ่มีสังกูสิแก้สีขา เคาะเมื่อไปอยู่น้ำดอมป่าเคาะขาไปอยู่หน้าดอมเขากูแก้กูสา ขวนของมือเจ้าไปอยู่ถ้ำมันสิกลายเป็นงูไปอยู่หูมันสิกลายเป็นเงียกเด้กูแก้กูสาขวน แขนอยากไปอยู่ฟ้าเมี่ยงบน กูแก้กูสาขวนของมือเจ้าไปขั้วคนอยู่เมี่ยงผีปราสากูแก้กูสา ฝนตกลงน้ำมันสิถ่วมห้องฟ้าที่ท้องกลางหน้ากูแก้กูสา ฝนตกลงน้ำสิจมห่วย เงี้ยนสิห่วยลงหนองกูแก้กูสาง้อข้วยตายแล้วอยากมาอยู่น้ำหมูเจ้าสัตว์สีเท่าชุ่มนี่ก็ปล่อยให้ไปเบิด สีสีไสยะพาพรเอากราบพุทธเทียลง <coughs> บูชาโศกจะก้อนบาท ทรงสการเป็นไปเบิดแล้วครับ เป็นไปเบิดแล้ว วันนี้โพธิญาณนอฟ้าเดชากาถวายเมี่ยงพระบุญเฮี้ยงให้เขามาคุ้มครองไผ่ทศราชใจตามถ้ำจำน้ำจัดในพ้นวันนี้ ลืมประมาณหูละหมานใจพองแผ้วเนรมิตแล้วประสาทแก้วกอแป่งเมี่ยงน้ำบงเฮี้ยงทศราชส่งเคียงอาจขุนเม่งเงินให้จวงเสียงเนียงน้องครับข้างสะพอมมูเสนาเทวดามาเป็นบริวารแวดล้อมมาอยู่อ้อมถูกหมู่โยธาทั้งนาคาขี้คู่ทานาคถูกผักพร้อมธรณีเมฆราศีสาวบ่าวให้เชียร์ทอนเท้าพอพ่มเมฆอิสวนบรบวนฤทธิเดชกาเอาแผ่นฟ้าชีต่างย่านกุมมากันยมราชจตุอาจองค์หลวงทั้งพวงคุ้มลงมาตุ่มฝูงคนให้หายกังวลและเดือดร้อนโพ้ยพยาธิฮ้อนให้หายหนีไปทั้งภายในและภายนอกแดดแดนเด้าขอบชีลี่ พระฤาษีสิทธิเดชจบแพทย์พร้อมบ่าวคมนิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาจดวงดีมื้อนี้แม่นมื้อสันวันนี้แม่นวันดีอ่านชื่ออีกดูหนูละ
นายชุติเดชจิตตมรโชติ นายชุติเดชสาคอนขัน
อ่านไป เอาแม่
นายรัตปันศาสตร์จันดี
แม่อ้อยวะ
นส ปัทมพร สาครขันธ์
ไอ้ลาวะ
วรวุฒิสุทธามาส
อ้อย
นายปราบพระพงศ์สุธิเย
เมื่อนี้แม่นเมื่อสันวันนี้แม่นวันดีซอบประกอบด้วยดีงามย่ำดีเป็นสีสิทธิไสยะมงคลดีเลกอเนกสวัสดีแท้ดีหลีบัดนี้ฝูงขาน้อยใจซื่นซอยยินสะอ่อนขอโอมานอวยพรผู้ทรงคุณดีมากข้าน้อยอยากขอว่านคุณอนุสรณ์จากสามสิ่งคือพระรัตนไตรแก้วจริงกับทั้งคุณประเสริฐสีแห่งถูกแรงเราสวงสวรรค์จงลงมาเสกสรรเป็นพระพรคืออายุวันนะสุขาอติสนะอติคุณสารสมบัติกระเดียงทั้งธรณีแสงสุรีซองสว่างโลกขอให้หายทุกโศกสวัสดีไสยตูภวังไสยมังคะลังอากาศปริเทียอีก เอาเอาอีกยกสอง <coughs> ฝ่ายเสนี่เป็นฝ่ายของพระพรหมพระมรมมหาราชปุ่นนี้เพิ่นส่งมาแต่ผู้เขาขาดเพิ่นปอนลงมามีคาถาอมประคุดอยู่น้ำมีคาถายอดพระธรรมอยู่ครบถ้วนพญาอินล้วนสั่งดวนลงมาหาสั่งลงมาว่าให้ลูกให้หลานเนี่ยเหมือนว่าสิผูกเอาขวนว่าสมควรผูกเอาไว้ให้เจ้าใหญ่ในโลกาขวนเขามาพอสิผูกแขนขอผูกเอานอให้มึงเจ้าคุณเฮี้ยนเด้อให้เจ้าใสคือเดียนอย่ามีเมฆให้เป็นเอกในเมี่ยงคนอย่ายากจนอึดอยากย่ามเจ้าปากให้มีคนถามผิวพรรณงามผุดพองสีใสทองคือท้องท่าย่ามไปมาเยอะอึดอัดยั่วละญาติใหญ่คือพญาสร้างสารมีบริวารในถึงหมื่นให้ล้นลืนกลัวคนทั้งหลายมีของขายอยู่เต็มบ้านมีอยู่ห่านเนียงน้องมีหน้าหนองแลหน้าห่วยมีผู้ช่วยการงานอายุน่านคือพระอุมากับนางวิสาสุขเลิศแสนประเสริฐคือนางบุษดีให้เจ้ามีขันติคือพระเตแม่ใบให้เจ้าใหญ่คือพระอิศวรอยู่ในเขาไก่ลาดงามบงอาจดังพระนารายณ์อยู่สิมีผู้ใดทอคือน้อยนอนางสีดามีปัญญาคือสีปาดให้สลาดคือพระศรีถนนไส้เฮ็ดหยังลงไปบ่พ่อได้เจ้าได้เฮ็ดหยังลงไปบ่พ่อรวยมูเจ้ารวยเคาะมูเจ้าอย่าเข็นเข็นมูเจ้าอย่าพ่ออมสะโหมติดตึงตึงตึงอ่า โอ้ใช่กราบเทียเดียวได้ลูกกราบเทียเดียวยังอีกสองยก น้อยๆบาทนี้ <laughs> ปวดขาแน่หรอพ่อใหญ่เฒ่า
โซเชียล
<laughs> โอ
ระดับโลกนะคะ
้ใช่ได้เนอะอืม
ลงโซเชียลระดับโลกเลยค่ะ
สามเที่ยว
อ่า
บ่มันเบิดแล้ว
เอกาเอโกสักโนยังมีกระท่าใช่มันเลยใบเอาถุงไข่ขึ้นมาหอยบาพร้อมกับไม้ขามป้อมซ้ำงางโกนโกนกลาง กว้างเลือขึ้นน้ำสางผีแปลงนี่แหละผ่านเลยมาแสดงดูอยู่ทุกคำเศร้ายังมีนกแขกค่ำเป็นเข้าคาบห่วงเขาบินมา จับสาขายืนอยู่พร้อมทั้งหมูเนียงนั่นบางพ้องซับจอดกันกวนอยากบางพ้องอ้าปากคาบกวนกิน บางพ้องบินสินเสียวกินอิ่มแล้วเพิ่นตกกิ้งเกียกล่องบางพอนอนรับผลหัวแซวแล้วตื่นร่องเกตบุตรตัวพามได้วิประหลาดฟ้าว่างหนารีบบ่ซามันจึงเลี้ยวฟ้าลั่นมันยังผันตนขึ้นไปดูให้แกบแจ้งบันเห็นตะเขากับแกบปนห้ำคันว่าฝนตกค่ำจะมากินหวานแสบซอยกินหน่อยหักเมาหลายเมาบ่ตายพ่อซืนพี่ว่าน้ำเหมือนอื่นควนตายเด้อหน้าพามจึงมาเนมาหน้าลงมาปิดเอาใบไม้ปิดได้แล้วหักกะวักกะแวงหักกะวักกะแวงพานและแตงใส่กระบอกแล้วจึงถอกใส่แรงปืนเอาเมียถวายพื้นบาทมหาราชจึงพิจารณาว่าเอ๊น้ำมันนี่เป็นน้ำสุราเมไล พี่น้องเฮี้ยนไก่ตักไปเทใส่กระบอกแล้วจึงถอกใส่แองแล้วจึงแบ่งมาให้ผู้ขาฝ้าย ฝ้ายไปที่ใต้ทุกภาคฝ้ายไปที่เหนือทุกทีข้าจะเชิญเอาม่อนเจ้านี่มากินเสียเด้อเสียกินแล้วเสียตัวสวงสวงกินแล้วสวงเขามากลุ่มกุ้มให้ทุกกลุ่มทั้งหมู่มาห้อมกุ้มให้ทุกกลุ่มทั้งเงินทองอยู่ในไทยกุ้มให้ทุกกลุ่มใน ทั้งลูกน้อยๆในช่วงสิเกิดมาโอมสหมติดอ่าอีกนกเดียวลูกโหดเอาวดขาก็ได้
สาธุ
<coughs> พุทธังธรรมังสังฆังอุทกังวะลังน้ำอันนี้บ่แม่น้ำธรรมดาพญาแถนประท่านมาจากฟ้าฟ้าเพิ่นว่ามาวิจัยให้คน ผู้ใดมีความกังวลอยู่ในท้องฟ้าให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนากูชีวิตใจคนผู้ถือหวานก้านหนาไก่หายเสมอในวันนี้กูชีวิตใจคนผู้ถือยาก้านกำไก่หายเสมอในวันนี้กูชีวิตใจคนผู้บนจอยมีพยาธิเป็นโรคผอมเหลืองไก่หายเสมอในวันนี้กูชีวิตใจครูแต่งงานใหม่ครูแต่งงานใหม่ไก่หักกันฮอดมือเฒ่าเลี้ยงลูกเต้าล้วนแต่เป็นคนดีเป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้กูชีวิตใจคนทุกข์ให้กลับกลายเป็นคนรวยกูชีวิตใจคุ้ยให้กลายเป็นตัวเขาแก้วกูชีวิตใจครูแต่งงานใหม่แล้วให้เพิ่นมีเงินค้ำกูชีวิตใจผู้นำให้เพิ่นได้เป็นเสาเอกของประเทศกูชีวิตใจพระคเรศให้กลับกลายเป็นเมี่ยงหลวงกูชีวิตใจปวงนักเรียนได้ดีบ่หน่อยกูชีวิตใจคอยคาคอยคาให้กลับกลายเป็นนายเมื่อนี้กูชีวิตใจกายขันราชการชั้นผู้น้อยเพิ่นเป็นเจ้าใหญ่นายโตกูชีวิตใจพระสังโฆก็ให้ได้เป็นพระยอดแก้วอมอ่านแล้วว่าด้วยมนต์ด้วยคาถาว่าสีสีไสยะพระพรบวรวิเศษอานิเลตเดโซไสยตูภาวังไสยมังคลังจงเป็นไสยนเวียดหญิงลูกผู้ขาหลานผู้ขาถวยทุกสิ่งให้ร่ำร่ำรวยเพราะมึงจะพากันเห็นเข็นจะพากันพ่อเด้อลูกเอ้ยให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกขันทุกประการจากพ่อใหญ่พามเสงออกบ้านน้องทมเด้
สาธุ
อ
สาธุการค่
สาธุสาธุ
อื
ะ สาธ
มุ โบ อ่ะพ่อใหญ่ เอา ไปโพดหรือให้บักลาไป เดี๋ยวเด้อเออเอาอาลาจับสิ่งไว้ซะก่อน
เดี๋ยว เอานี่ใส่ถุงให้พ่อพาม
เออเออใส่เลยเออเอาพ่อที่ตัดกำตัดอันนี้ระวังเดี๋ยวมันสิเป็นอย่างเดี๋ยวห้ามไปย่อยใจตาย เออจับไประวังแม่กับลูกขับฆ่ากันเด้อ ครับ บาดกับหลานี่ขับฆ่ากันเด้อ กับหลานี่ เอาบาดนี้ไอ้ลากับแม่นไผได้ยาวได้สั่น
ผมยาว
ไอ้นี่ก็ใบนั่น แลกกัน
สูสี
Yes ยากกว่า
ไอเอพี่เอยาวกว่า
เออ
ยากกว่า
คือตัวนี้เอาไปก้อใส่แล้วก็ใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทางเดินทางเลยเลย เอาไว้นี่ผู้แม่ก็ใส่กระเป๋าไอ้ลานี่ก็มีกระเป๋าตังกับนี่ลง มันเป็นไฟวิทย์ไฟแล้วอืม
ฝ่ายมงคลบ่ค่ะ
นานละเออเดินทางปลอดภัย อ่ะเอาชุดท่าเดือให้พระยันส่งให้ ว่าน้ำก้นพอเด้อหกควมหนึ่งดอก
ครับ
<coughs> ณถอด
ณถอด
ม่นถอน
มนถอน
ม่นถอน
ผูดค้อน
ขุดคอน
พุทค้อน
ท่าเชียน
ท่าเทียน
ท่าเคลื่อน
ยาหลุดร้อยเลียน
อย่าหลุดลอยเลือน
ย่าหลุดล่อยเลื่อน
เชียนด้วยนะโมพุทธายะ
เคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ
เทียนด้วยนะโมพุทธายะ
อ่ากราบสามครั้งเป็นอัดเลยบาทอัดนี่บ่มีไพ่เลยแต่อย่าไปเตะคนเท่านั้นติดคุก
สาธุสาธุ
โอ้ โอ้สุดยอดเลยเอาไง เดี๋ยวได้คอยเฮ็ดงานอยู่ค่ายแล้วมึงไปกูมามึงมากูไปอย่าเรียกแยกหน้าขึ้น มึงไปกูมามึงมากูไปเท่านี้เออเอาไปไปโพดให้ลูกบาทนี่โอ
ไปไปผู้เดียวติจ้าไป้ผู้เดียว
เดี๋ยวก็ได้
เออเออผู้เดียว
ย่างไปเลยบ่บ่
เดี๋ยวเลย
เออย่าง
เออมันบ่ไกลลูกนั่น
ไกลบ่
อันนี้เราเอาไปไว้ที่ไหนอะครับ
โอ้ยเสาไฟต้นที่สาม
อ๋อ
ทางสามแท้ สาธุสาธุสาธุมึงไปกูมา มึงมากูไป ให้ลูกเต้ากูทำมาค้าขึ้นลำลำเรื่อยๆต่อไปนี้ช่วยต้องอุดหนุนลูกหลานกูสาธุสาธุสาธุ
สี่ปุ๊บไปฮอดที่เขาเรียกหานี่สุดมือ รวยหัน
อืมจ้า
เดี๋ยวนี้สามสิบวันว่าเอ
สามสิบสี่ย่างสามสิบห้า
อเอาเอาเจียท้ายไว้ให้เสียดอก
ตุลาก็ครบสามสิบห้าบ่
เออเออไอลาเท่าไหร่
สามสิบสองครับ
อืมไอลาเลี้ยงแปดปี สุดยอดเบิดมือคือกัน
เหลือเท่าไรก่อนค่ะ
อืม
เหลืออีกเท่าไรก่อน
บ่ไอ้นี่สามสองเนี่ยคันเขาสี่สิบพ่อที่เขาเลขห้าเนี่ยมันเริ่มไปมานางเทิงเด้
โอ้พ่อสิเขา
ความไง
อืม
อืมได้ได้ถ้ามีโอกาส
สิรวยอยู่บ่ค่ะสิรวยอยู่บ่ค่ะ
มากราบคอยมายามเตี้ยอีกเด้อ
เออ
เออหาบางๆหามือบาง
พ่อตาซื้อไว้ยังครับ
เขาเอิ้นพ่อใหญ่เสงอกแต่ว่าพ่อใหญ่ไล่ถามแม่หรือจะรู้รถ
ตาไล่
ตาซื้องอกบ่
อืม เออโดยมากกันไปถามโน้นสังเขาบอกว่าเสงอก เขาจะรู้เบิด ในอำเภอ
ผมซื้อผมซื้อเฟิร์สเด้อเฮียเฟิร์สเฮียเฟิร์ส
เออชื่อเออ เออนั่นละอืมจะว่า
เจ้าเอิ้น
เออเออโอ้ดีใจน้ำได้มาครบวงจรให้เพราะว่ามันสิบ่ฮอด
อืม
อืมเฮ็ดได้อันใดก็ได้แล้วก็อัน
มาแบบใจเย็นเลยนั่งกินข้าวกินปลาเรียบร้อยทุกอย่างทุกแนว
ส่ง เจ้ อืมส่งสการได้เบิด
อืม
อืมครบเมียนก็บ่เห็นกันโดนเห็นแต่อยู่น้ำกันแต่เจ้
เทิงควายเทิงงัวเนาะเพิ่นเพิ่นอยากได้
เออ บ่จักว่าพ่อใหญ่เป็นอันนี้อืม
อืม เพิ่นอยากได้อันใดเราก็เฮ็ดหมดแล้วเนาะ ส่งให้เพิ่นเบิดแล้วก็มีแต่สิ
อืม สุดยอดเท่านี้โอ้ยอันสิไปหับนักเรียนเด้
เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้น โอ้ เพิ่นมีงานของเพิ่นเพิ่นมี
ยังขับรถส่งนักเรียนหมดเด้เท่าๆนี่
ธุรกิจส่วนตัว
เอาอีแม่ก่อนอีแม่อ้อยก่อน
เขามีธุ
ใช่เด้
ซ้ายหรือขวาค่ะ
ใช่ใช่ อืม เอา ไอ้จมแขนหน่อยแม่ เออนั่น เอาให้พ่อตาน้ำเดี๋ยวจะเออเอาเอาเอา
ครับพี่
เออเออเออเอาพ่อกับให้ให้อยู่ส่วนเด้ออ้อยเด้อ อย่าเพิ่มคนพังสลายขอถวายชีวิตอุทิศเฮียมบ่เทียมเก่า เอาทางถ้ำให้น้ำซี่ขอตั้งแต่คุณงามกับความดีมีไว้ให้เพียแพ
โอ้ยใส่ผู้ใบมาทะเล
ข้านเจ้ามีลูกมีหลานให้เขาบวชแทนคุณให้พ่อแม่แพ่กุศลให้ท่านกรรมนั่นอย่าสุมีเด้อลูกเด้ออยู่ดี
สาธ
มีแห้งเด้อเอาไว้ลาเนี่ยมาคุ อยไล่ไปพ่อเอาไส้นะลูก
ตายเนาะ
เออ เออง่วงก็งาม
เอาย่อเด้อย่อเด้อ
ย่อแขนซอยกันย่อแขน
แน่
ใส่กัน
พ่อตางอกบ่มีหยังให้เด้มีไส้อยู่หลังหนึ่ง ปากไส้ให้เจ้าไส้เอากลางเด้อกลางไส้นั่นไส้เอาป่า ส่วนว่าง่าไส้ขึ้นให้ไส้เอาทองคำแทงให้เจ้าได้บาดแบ่งไหลขึ้นเข้าสู่ถุงเจ้าตรงลงฝนตกลงให้ไหลโห้มแต่หม่องคุมเนี่ยเด้อโอมสะโหมติดบ่
สาธ
มาไอ้ลานี่มาใช่สุคนเอาโยมไปกัน
ุ
แน่ คิดอยู่ ไก่ไก่คอเสียง
ไก่เด้อ
ดีบ่จ้ะ
ใส่ตา
อืม
บ่
ฮะ
คันหานี่มามันเดือดขี้คุยเขาเอิ้นเออแต่เบิ่งของไอ้เนี่ย
<laughs>
นี่ไอ้นี่บ่อยากถึงเออบ่บ่อย่าอย่าเสียเกียเด้อเออเกียใจให้ซื้อโอ้
นะเออ นี่ก็ซ้ำ
คุยอยู่บ่ <laughs>
ไก่หลายน่ะ อืม ไปทางใต้มีผู้ทรงเจ้าใส่เลียเด้อคันแม่นเจ้าขึ้นเหนือมีผู้ทรงเจ้าใส่โลดเจ้าอย่าอดเจ้าอย่าอยากเจ้าอย่าถูกข์อย่ายากให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อลูกหลาหักหมู่หักพวกหักพ่อหักแม่เด้อบัด